สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Gor Or For Channel นะครับ วันนี้อยู่กับฮีโร่เฮเลนอีกแล้วนะครับ ฮีโร่เดิมครับ ผมพยายามจะทำคลิปฮีโร่อื่นฮะ แต่ว่าแบบบางจังหวะชนะ แต่ว่าแบบมันไม่ค่อยมีไฮไลท์อะไรมาให้ดูอะครับ แต่ว่าพอเกมนี้กดโซโล่มาตอนแรกผมก็เลือกตำแหน่ง carry หรือ mage เนี่ยครับ แต่ว่า ฝั่งตรงข้ามเขาเลือก ยู เอ เอลซู อ่าแอนเนตอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยแบบขอทีมว่าเออเดี๋ยวผมเล่น support เองละกันอะไรเงี้ยครับ อ่าเปิดเกมมาผมก็เคลียร์กลางก่อนฮะ อยากจะ tag wave แต่ว่าไม่ได้ฮะ tag ป่าไม่ทัน ผมต้องรีบไปช่วยไฮยาเตะกดฮิวอือหือไฮยาเตะจังหวะนี้กราบเบญจางครับดิดที่ผมไปหนึ่งกราบครับ save ไว้ได้ครับอย่างเฉียดฉิว ผมต้องเฝ้าเลยฮะ เพราะว่ามีทั้งพัดทั้งปืนทั้งลมฮะ โอ้โห จังหวะนี้ไฮยาเลนนี่แทบจะไฟไหม้ฮะ ผมต้องเอาความสดชื่นเข้าสู้ครับ ช่วยเคลียร์ creep นะฮะ ซาต้าบินมาปิดละ แต่ว่าซาต้ายังไม่สี่ฮะ ยังทำไม่ได้ โอ้โห ดูฮะเพื่อนๆ พัดมา ลมมา กระสุนมา เหนียวกันสุดๆ จังหวะนี้ผมก็ขึ้นเป็นบูทก่อนฮะ แต่จริงๆอาจจะไม่ต้องรีบออกรองเท้าก็ได้นะฮะ ถ้าจังหวะ เลนกดดันแบบนี้ก็ ออกของฮิวสีฟ้ามาก่อนได้ครับ เพราะว่ามันได้ทั้ง cooldown แล้วก็ได้พลังเวททำให้ฮิวแรงนะฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะ จังหวะนี้ผมตัดสินใจไปแล้ว นาคอสมาจบเลนผมครับ โอเคผมฮิวฮะ ผมก็คือแทบจะปล่อยซาต้าไปแล้วนะฮะ จังหวะนี้ป่าผมขึ้นมาปิดบนฮะ ป่าพยายามมาเล่นบนแต่ว่า เลือด carry กับผมยังไม่พร้อมนะครับ โอเค มังกรขึ้นนะฮะ ป่าผมเอามังกรนะครับ ผมอ้อมมาช่วยป่านะฮะ จังหวะนี้อาจจะต้องทิ้งทิ้งฮายาฮะ โอเค ฮายาก็มาช่วยนะฮะ จังหวะนี้ผมเดินไปคล่อมฮะ กันกระสุนเอลสุ โอเค เดี๋ยวผมได้มังกรอย่างสวยงามด้วย carry สองนะฮะ ป่าผมก็เข้าไปเก็บ buff ฟ้าครับ โอเค อือหือเขาสู้มาผมก็ฮิวสู้เนี่ยครับ พยายามยืนหลบ skill ทุกอย่างฮะ เพราะว่าไฮยาเตะเนี่ยถ้าต้นเกมผมไม่มาช่วยเนี่ยยับแน่นอนครับ กะว่าแบบพอเขาเริ่มตั้งตัวได้ผมก็จะไปช่วยคนอื่นนะฮะ จังหวะนี้เลี้ยงดูปูเสือไปก่อนฮะ นี่จังหวะนี้สำคัญนะผมกะว่าแบบมานามันไม่ค่อยพอใช้ครับผมออกสร้อยมานาอันเล็กอะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แต่ประสิทธิภาพของมันจะบอกเลยว่าคุ้มค่าเกินราคาจริงๆครับสำหรับฮีโร่เฮเลนนะ คือมันค่อยๆรีมานาช่วยได้เยอะเหมือนกันฮะ โอเค ผมยังไม่ได้ของ roam ที่มันเป็นสีฟ้านะฮะของ roam กลางนะยังไม่ได้เลย รีบผมรีบมาเอาเลเวลเอาเงินก่อนนะฮะจังหวะนี้ซาต้าจะบินฮะบินไม่ขึ้นฮะ เอ่อซาต้าไม่ไม่เคลียร์กลางฮะแต่ว่าผม ถ้าผมไม่มาก็คือ creep สามตัวนี้จะเสียเลเวลไปฟรีๆนะฮะผมก็พยายามเดินรอเขาไม่มาฮะ ผมก็ต้อง take แล้วฮะ ข้างบนจะเป็นไงบ้างผมก็ยังไม่รู้ฮะรีบรีบขึ้นฮะ กด Recovery เดินฮะระหว่างเดิน โอเคโอ้โหฮายาครึ่งหลอดฮะยังยังแข็งใจรอผมอยู่จังหวะนี้ซาต้าบินฮะเอลซูเลือดเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง และก็ตายไปซาต้าก็แลกชีวิตไปฮะ โอเคจังหวะนี้ฮายาผมได้ป้อมผมแทงป้อมให้อยู่ครับผมมี skill หนึ่งอีกทีนึงนะครับโอเครับป้อมแล้วฮิวสดชื่นนะฮะ โอเคจังหวะนี้เรารอดปลอดภัยครับได้ของ roam กลางมา ฮายาเตะเลือกให้ผมเก็บเลือดหลังป้อมนะครับ โอเค ยู เอ นี่ก็พัดมันยังเลยฮะ จังหวะนี้เคลียร์ creep ครับ ยู เอ เขาก็ skill แม่นใช้ได้นะครับ แต่คือถ้าถ้าเกมนี้ไม่ได้เล่นเฮเลนนี่คือ โหลำบากเลยฮะ อ่าแล้วก็อย่าลืมลืมบอกไปครับพลังแฝงผมเอาเหมือนคลิปที่แล้วนะฮะ Devil Awakening เพราะว่า ลืมเปลี่ยนครับเปลี่ยนไม่ทันถ้าใจจริงก็คงเอาขนมชั้นหรือไม่ก็ผีเสื้อมานะครับ ผมก็ช่วยฮิวฮายาไปก่อนฮะ ของโลมอันนี้ผมออกเป็น โล่นะครับ ซึ่งจริงๆออกออกดวงตาวิ่งก็ได้นะครับเพราะว่า cooldown เร็วกว่าเกมนี้ไม่ได้จำเป็นต้องล้างเหลืองอะไรมากมายแต่ว่า เอาโล่ไว้ เออถนัดใช้โล่ด้วยมั้งครับ โอเคจังหวะนี้แอนเนตก็มา skill poke ไว้ฮะ ฮายากับผมก็ยืนยังยืนอยู่ด้วยกันนะครับ นี่ซาต้าบินบินดักยูเอครับ จะตายไหม ยูเอ อืออือหือตายฮะผมรีบไปรับซาต้าครับ รีบเลยฮะรีบเลย โอเค ได้กดโล่หนึ่งกลุ่มฮะ โอเคเราต้องมารับเพื่อนนะฮะเล่นโล่อื้อฮายาผม อือหืออือหือกดต้องกด ulti ช่วยฮายาเลยฮะ ช่วงนี้ผมเป็นแบบว่า Grab ฮะผู้โดยสารเรียกบ่อยเหลือเกินฮะ อ่า ขอเดินประกบ carry ฮะ เพราะว่าเลือดยังไม่เต็ม อ่า แนะนำนิดนึงฮะ ตอนเจอ comp poke เนี่ย เราพยายาม เราต้องให้เลือด carry เราแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อนนะฮะ ไม่งั้นเป็นลมได้นะฮะ เจอ ยู เอ เนี่ย คือเลือดเลือดลดเนี่ย ก็หาจังหวะฮิลได้เลยฮะ ไม่จำเป็นต้องลดเยอะก็ฮิลได้ จังหวะนี้ทีมผมเสียเอเลนดอร์ไปแล้วเวเลสทำล่างสวยฮะ เวเลสเจอไอริข้างล่างนี่เหมือนจะชนะเลนอยู่ฮะ ทีมผมจะมาสู่ขอป้อมบนฮะ ยิงไปได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ยังเกาะกับฮายาอยู่นะครับ ยังไปเล่นที่อื่นไม่ได้เลยฮะ เพราะว่า ถ้าไปเล่นที่อื่นฮายาไม่มีเลือดเล่นแน่นอนฮะ ซาต้าจะมาปิดข้างบนมีนาคอสด้วยฮะ จดจดจ้องจ้องกันอยู่ ผมกดเกาะให้ก่อนฮะ ต้องกลัวนาคอสได้ ตรงกลางเวเลสพยายามจะล้วงยูเอะฮะ เวเลสช่วยเคลียร์กลางแล้ว ทีมผมก็โซนโซนนิ่งไว้อยู่สามตัวฮะ ส่วนป่านะเอา buff ฟ้าอยู่ โอเค ผมขึ้น Frost Guard ฮะ เพราะว่าต้องการเกาะนิดนึงฮะ เกาะทั้งเวททั้งกายภาพครับ และเพิ่มพลัง เพิ่มพลังเวทนะทำให้เฮเลนเนี่ยฮิวแรง สามารถ ฮิวตอนจังหวะโดน poke เนี่ยได้กลับมาได้เยอะเหมือนกันฮะ โอเค ป่าผม punish แม่นครับ ได้มังกรมา ซาต้าจะบินครับ ซาต้ายังไงได้บินฮะ อืม ผมรับซาต้าไม่ทันจริงครับ แต่ว่า พยายามเข้าไปแทงป้อมให้แล้วฮะ เอาไม่อยู่จริงๆครับ ผมกับฮายาก็ดูแลกันไปฮะ จบเกมนี้น่าจะต้องมีแอดคู่รักกันบ้างนะครับผมว่า อันนี้กดโซโล่นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกอ่านว่าแบบ เออผมต้องมาปกป้อง carry ครับ ไม่งั้นเล่นยาก โอ้ ฮายาเมื่อกี้ทอสดัก นาคอสสวยเหมือนกันนะฮะ จังหวะนี้น่าจะได้ป้อมแล้วแล้วมั้งครับ ไอเน็ตก็ยังเหนียวอยู่ครับ กดเกราะให้ก่อนครับ กลัวตายฮะ ฮายาปิดตาไปหนึ่งทีฮะ ก็แบบ เอ๊ะไม่ต้องกลับบ้านไม่กลับผมก็ฮิวไว้ก่อนฮะ ไม่รู้เขาตัดสินใจไง เขาก็ไม่เก็บเลือดหลังป้อมนะ ผมก็แบบอยากให้เก็บแต่ว่าไม่รู้กันฮะ โอเค ผมฮิวไว้ฮะ นี่ตอนนี้เริ่มฮิวแรงนิดนึงฮะ เพราะว่าได้พลังเวทจากตัวไอเทมที่จะขึ้น Frost Guard แล้วก็ผมมีอ่าเอเอเลนดอร์ไดมาครับ ผมไปแทงป้อมให้นิดนึงครับ จังหวะนี้ผมกดสดชื่นทั้งทีมครับ อืมเอเลนดอร์ทำสวยนะครับ โอ้โห เอเลนดอร์โดนพัดอย่างรุนแรงฮะ จังหวะนี้พอป้อมแตกเนี่ย ผมก็เริ่มมีอิสระมากขึ้นแล้ว เดี๋ยวก็อาจจะไปเล่นกับเอเลนดอร์ได้มากขึ้นนะครับ อ่าทีมผมก็ carry สองฮะมังกรสบายอยู่แล้วครับ เอ้ผมก็ปล่อยฮายาแล้วฮะป้อมแตกแล้ว ก็เดินไปดูดเงินนะฮะตาม step take ยาไปฮะ mana เนี่ยผมยังแทบจะไม่ได้ไม่ค่อยได้กลับบ้านเนี่ยฮะมีของรี mana คือไอ้สร้อยร้อยยี่สิบบาท อันเดียวเลยฮะ คือใช้ยันใช้ยันเก้านาทีครับ
ขอบัฟนะ ขอบคุณ
จริงๆถ้าแบบว่าไม่คิดอะไรมากก็ออกไว้สองอันก็ได้นะครับจังหวะแบบ mana น่าจะสบายๆเลย โอเคฮะก็ดูดดูดปลาอย่างเดียวครับ ทีมบอกว่าโจมตี Dark Slayer แต่ว่าเราติด buff อยู่นะฮะแต่ดูเดี๋ยวดูอีกทีนึงฮะว่าทีมเราจะยังไง ผมต้องไปรับเวเลสครับ พยายามกดสดชื่นให้เวเลสฮะ เวเลสโซนโซนค่อนข้างสูงนะฮะ ฮายาทีมผมบินไปแล้วฮะ น่าจะโดน ความโป๊กหนักหน่วงฮะ
ของเราถูกโจมตี
ป้อมป้อมบนเราก็แตกไปเรียบร้อยนะฮะ
ออกมาแล้ว
ในนาทีที่สิบ โอเค เอาละฮะเดินเป็นกลุ่มแล้วฮะผมก็ไม่ค่อยเล่นกับฮายาแล้วเพราะว่าเขาน่าจะดูแลตัวเองได้ประมาณหนึ่งแล้ว
ฉันจะไปเลนมังกร
โอเคเอเลนดอร์นี่ก็พลิ้วใช้ได้ฮะ ดูดเงินอย่างเดียวครับ ตรงไหนมีเงินก็ดูดนะฮะ โอ้โหเอลสุอยู่แถวนี้ครับ เอเลนดอร์จดจดจ้องจ้องเอ๊ะอยู่ไหนผมพยายามเช็คพุ่มให้เช็คทุกอย่างไม่เจอครับ จังหวะนี้ ข้างบนเขาจะเล่นกันเวเลสกระโดดไปแทงตรงไหนไม่รู้ฮะตายไปแล้ว เอาละฮะทีมเรามีมีมีโซนไว้สองป้อมฮะตรงกลางกับบน โอเคทีมเข้ากลางก่อนก็รีบทำกลางก่อนฮะ บนคีปจะเข้านะฮะ เอเลนดอร์ไปทำแล้วแต่ว่าผมต้องมาช่วยดูแลทีมตรงกลางฮะไปรับเอเลนดอร์ครับ ไม่ทันฮะ จริงๆผมน่าจะไปช่วยนิดนึงก่อน จังหวะนี้ฮะผมก็เกาะกับทีมส่วนใหญ่ไหมฮะ โอเค องค์หญิงพัดเหล็กก็ปาพัดอย่างเดียวฮะ หิวหิวทุกคนนี่เลือดน้อยครับ เวเลสเวเลสรอแป๊บหนึ่งนะสามสองหนึ่งกดไม่ได้กดครับผม น่าจะ คิดอะไรอยู่ฮะใจลอยอ่ากดแล้วฮะเนี่ยพอพลังเวทเราเริ่มเยอะครับมันจะฮิวค่อนข้างแรงเลย พอได้ตัวฟอร์สการ์ดเนี่ย จะแรงเลยฮะแล้วไอเทมต่อไปเนี่ยผมออกเป็นตัวเดียเดมนะครับมงกุฎนะครับเพราะว่าทำให้พลังเวทเนี่ยคูณสองเลยคือคูณสองจากทุกไอเทมเรา จะสังเกตว่าเดี๋ยวพอมงลงเนี่ยคือ ฮิวระเบิดฮะ คือคุณ poke มาเท่าไหร่ก็ poke ไปเหอะฮะผมก็ฮิวเต็มตลอด จังหวะนี้ไปรับไม่ทันจริงๆครับ โอเคฮิวฮะไม่มีอะไรเริ่มฮิวแรงฮะมงลงนะฮะ จังหวะนี้อยู่ๆอยู่ๆก็เสียเปรียบยังไงไม่รู้นะฮะตรงกลาง เวเลสเวเลสเล่นเล่นใหญ่ฮะรัชดาลัยเธียเตอร์ไปเวเลสแทงไป triple ไหมครับ triple kill ฮะ โอ้โหเวเลสเมื่อกี้ผมฮิวจากประมาณเวเลสเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลับมาสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละ นี่เดี๋ยวกดอีกทีหนึ่งก็ น่าจะเต็มได้เลยฮะ เนี่ยฮะแบบ พอมงลงปุ๊บ แบบเห็นผลมากเลยฮะ โอเคผมมี ulti อยู่นะครับเล่นได้ ก็กะมารอรับไอริแล้วอยู่แล้วครับ
ถอย buff ฟ้าศัตรู
จังหวะนี้ต้องทำหมันนาคอสครับ อ่าเวลาเจอนาคอสทีมตรงข้ามเนี่ยถ้าเราเอาบูเขาได้เรื่อยๆเนี่ยเขาจะเล่นลำบากมากเลยฮะ จังหวะนี้เขาก็ save buff ไม่ได้ฮะ แต่ว่าเขายังไม่เสียชีวิตนะครับรอดไป จดจดจ้องจ้องนะผมก็คือฮิวแป๊บเดียวเต็มครับ ทุกคนสบายๆฮะ จังหวะนี้เรนดอร์เริ่มไปแยกเล่นนะครับ โอเคเราทีมเราติด debuff นะฮะซาต้าโซนสูงผมต้องไปรับซาต้าแล้วหรือเปล่าฮะ โอเค ซาต้ามานาจะหมดนะฮะปล่อยเขาวาไปก่อน โอเคเวเลส ผมว่ามารับครับมารับมี ulti ครับข้างหลังฮายาจะโดนหรือเปล่าครับผมกดเกาะไว้ก่อนไอริจังหวะนี้จะโชว์เอาเพลย์ครับ และฮายาผมก็ลำอัดไปฮะ ผมก็เกาะติดเวเลสอย่างเดียวครับ อือหือแยกย้ายหรือเปล่าเอเลนดอร์มาปิดแล้วครับเอเลนดอร์ เข้าไหมฮะผมก็ฮิวเวเลสไว้ก่อนนะครับฮิวไม่ค่อยขึ้นนะฮะน่าจะโดนตัดเลือดมาแล้ว นี่ฮะมีตัดเลือดสัญลักษณ์ตัดเลือดขึ้นแล้วฮะ จริงๆเวเลสไม่ต้องกลับก็ได้นะฮะแต่ว่า เขาเลือกที่จะกลับครับก็ก็ไม่เป็นไรฮะคนจะไปก็ต้องไปฮะ โอ้สิบสี่นาทีฮะ Dark Slayer หายไปรอนาทีที่สิบห้านะครับ God Slayer ก็จะขึ้นมา จังหวะนี้มานะเริ่มไม่มีใช้นะฮะต้องกลับบ้านสักชุดหรือเปล่า แต่ว่ากลับไม่ได้ฮะทีมเราโบกกันยับยับตลอด
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูทีฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
อ่าผม โอเคไปทำหมันนาคอสกันครับ ดักนะฮะนาคอสโอเค ตอนแรกผมผมก็อยากจะได้ buff buff ฟ้านะฮะแต่ว่า ซาต้าลัดไปแล้วฮะ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะสตาร์ททษฮะ ผมไม่เป็นไรฮะต้อง warp กลับบ้านฮะ ทำใจฮะ โอเค โอเค
Floating octopus?
ตาตาบอกว่าว่าจะตีช่วยโอเค
Must be seeing things.
เล ย
Dark Slayer ยังไม่เกิด
อ๋อครับ โทษซับแล้วก็เหมือนผมจะพิมพ์ว่าแบบไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
ระวัง Dark Slayer ให้รวมตัว
แต่ว่า กดได้แต่มอม้าอย่างเดียวครับ เพราะว่ามัน prepare for the battle แล้วฮะ
Isn't it?
จังหวะนี้นาคอสโดนปิดนะฮะ อือหือนาคอสแดดไปสามฮะ ผมก็ถ้าตามคนเดียวก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วฮะ ก็ดึงดึงไว้ฮะว่าจะไปรับใครดีตอนนี้ นาคอสก็โดนปลายปลายธนูเอเลนดอร์ดีดไหมฮะ ทำอะไรไม่ได้ฮะ จังหวะนี้ผมก็ เอา object ฮะ เพราะว่าเรามีสอง carry นะครับ คือถ้าจังหวะเนี้ยทีมเราได้ object God Slayer เนี่ย มันจะสบายมากเลย เพราะว่า ยู เอ เขาต้องเลือกแล้วว่าเขาจะเคลียร์ God หรือว่าจะ poke คนนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาต้องเคลียร์ God เพราะฉะนั้นเราก็จะเล่นสบายฮะ
กำลังไปช่วย
โอเค เวเลสก็พิมพ์ขอโทษนะฮะ ก็ผมว่ามันก็โอเคนะครับ แบบโซนเอาพื้นที่แต่ว่าเขาแค่โซนสูงไปนิดนึงครับ มันก็ผิดพลาดกันได้ครับ ผมว่า misplay บ่อย เราไม่ใช่นักแข่งฮะ ก็ สู้ต่อไปฮะ เอาละฮะ ตอนนี้ก็เลือกเลือกอยู่ครับว่าเราจะ ปล่อยเลนไหนนะครับ อ่าอย่าจะไปปล่อยเลนล่างหรือเปล่าฮะ เพราะว่าป้อมเลนล่างเหลืออยู่ หนึ่งติ่งฮะ
Octopus cup is cute, isn't it?
God Slayer เรายังไม่ปล่อยนะฮะ ผมก็กำลังจะขึ้นเป็นสร้อยมานาฮะ จริงๆก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะครับ
กำลังไปช่วย
ชิ้นที่หก ผมก็ยังคงค้างเงินไว้ก่อนนะฮะ โอเค เวเลสบอกว่าปล่อย
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
เลย โอเค ปล่อยกลางฮะ เอเลนดอร์ก็คือไป หลาวป้อมศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งได้เรียบร้อยฮะ เอเลนดอร์ ผมก็กดสดชื่นกดทุกอย่างให้เอเลนดอร์ฮะ เอเลนดอร์ต้องไม่ตาย อื้อหือ เขาวิบกลับไปตรงนั้น จะไปรอดไหมเนี่ย โอ้โห รอดเฉย กดฮิว อื้อหือ เสียกอเกิดไปฮะ ยู เอ เลือกที่ ยู เอ ตัดสวยฮะ จังหวะนี้ อือหือ อ๋อ เสียงประทัดนะ ผมใส่เอฟเฟกต์ตอนฆ่าครับ ลืมครับ ได้ ได้สร้อยฮิวมาแล้ว ก็จะน่าจะฮิวแรงแบบระเบิดอีก หนึ่งเหมือนกันฮะ ก็คือตอนนี้ฮิวโคตรแรงนะฮะ ให้มาฮะ ตัดลงตัดเลือดก็ ก็มาเหอะครับ
โจมตี
จังหวะนี้มี ulti ครับ เตรียมจบเกม กด ulti ชื่นใจไหมฮะ โอเค และ จี จี จบไปครับ ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ สิบสอง ของเฮเลนนะครับ และเกมนี้จะได้ เอ็ม วี พี ไหมมาลุ้นกันฮะ เล่นเฮเลนนี่ <laughs> ลำบากครับ บอกตรงๆลำบาก อ่า ได้เหรียญเงิน support ครับ
ไม่มี
และ เอ็ม วี พี ก็คือเวเลสฮะ จังหวะที่เขาจิ้มสามนั้นเขาน่าจะสกอร์ขึ้นรัวๆฮะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้เพื่อนทีม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ และฝากกด Subscribe ช่องนี้ให้ด้วยนะครับ อ่า ผมได้สกอร์สิบนะฮะ เวเลสได้สกอร์สิบเอ็ดนะครับ โอเค ไหนมี damage ไหม damage รับรับ damage item อะไรอย่างเงี้ยครับ ออกออกตามผมได้เลยนะครับ จังหวะที่โดนทีมแบบ poke สามตัวอย่างเงี้ยครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากไลค์ Subscribe นะครับ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆที่เล่น ROV ฝากมาดูช่องผมด้วยนะครับ กราบครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ